ถ้าตายแบบไม่ตั้งใจตายตายกระทันหันไม่ทันได้นึกถึงอะไรเนี่ยเราจะไปไหนก่อนสำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายสามารถเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคุณโยมส่วนมากคนที่จากไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนี่นะไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือนอนหลับและไหลาตายไปเลยเนี่ยดวงจิตจะดลุดออกจากกายหยาบคือกายมนุษย์เรานี่แหละนะแล้วก็จะล่องลอยไปตามที่ต่างๆที่นึกถึงเช่นกลับบ้าน ไปหาครอบครัวไปหาคนรักและพยายามจะสื่อสารพูดคุยด้วยเนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอดเจ็ดวันรอเจ้าหน้าที่นะรับตัวไปพิพากษาบุญบาปในโยมโลกต่อไปแต่ถ้าในระหว่างเจ็ดวันนั้นสามารถนึกถึงบุญที่ตัวเองเคยทําได้หรือได้รับบุญจากหมู่ญาติที่อุทิศไปให้นี่นะจนใจผ่องใสพอได้รับบุญเนี่ยก็ะจะสามารถปรับภพบภูมิไปสู่สุคติโลกสวรรค์ในทันทีนะนี้คือกรณีที่ตายแบบไม่ทันได้ตั้งตัวตายนั่นเองนะ